skin ฟุตบอลมีไหม ผมก็เลยบอกว่าไม่มีมันแพง <laughs> แบบนี้ตัวจริงทำไม่ได้ นั่นโลม <laughs> ตัวจริงเจ็ดแปดคิวแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ยชิบหายแล้ว ตัวจริงเล่นอยู่ดัมเบอร์ใจะเย็น <laughs> ชิบหายละ ชิบหายละ จุกคิง หลายคลิปแล้ว เฮ้ยผมจะเนียนอยู่ปะเนี่ย <laughs> คือเอาจริงๆคลิปนี้มันนานมากเลยนะครับ ผมก็เพิ่งนึกได้ว่าผมเนี่ยเคยอัดคลิปไว้แบบว่าเกรียนคนที่เขารู้จักผมด้วย ผมก็เลยเพิ่งย้อนกลับมาดู ต้องขออภัยจริงๆคลิปนี้อาจจะนานหน่อยแต่ก็ดูเพื่อความเป็นบันเทิงแล้วกันนะครับ จริงๆมันก็แพทล่าสุดนี่แหละครับ การเดินเกมมันก็ไม่ได้ต่างกันแล้ว เกมนี้นะครับเหมือนดัมเบอร์เนี่ยเขาจะเป็น FC ของผมเอง แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ใช่ตัวหลักของผมเลยเป็นเม็ดเม็ดเขียว แล้วแถมผมไม่มี skin ฟุตบอล นะครับ ผมก็เลยด้วยการแกล้งเขาว่าผมเป็นตัวปลอมนะครับ ไปไหนก็ไป ไอตัวปลอม <laughs> ผมก็เลยพิมพ์ไปบอกว่าตึงกว่าตัวจริงอีกครับ เออผมตึงกว่าตัวจริงอีก ผมจะออกปั่นๆในคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้เอาจอกในปั่นๆนะครับทุกคน ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเกรียนสักคลิปหนึ่งผมอาจจะเล่นไม่ดีนะ ขอเกรียนก่อนนะครับ <laughs> คือผมไม่เคยทำคลิปแนวนี้ไง เพราะว่า มันไม่มีอะไรได้เหมาะเจาะขนาดนี้ด้วยความที่แบบคนจำได้แถมเราเป็นเม็ดเขียวอยู่ รวมไปถึงเราไม่มี skin ฟุตบอลเพราะว่าดัมเบอร์ถามผมว่า skin ฟุตบอลมีไหม ผมก็เลยบอกว่าไม่มีมันแพง <laughs> ตอนช่วงหน้าดาบอะนะ จริงๆเขากด mage มานะ แต่ว่าผมกด mage ได้เร็วกว่าอยู่ดีอะ เขาก็เลยไปเล่นตำแหน่ง roam นะครับ เพราะว่ามีคนเล่น <laughs> คอนเทนต์จัด ผมปรับเป็นหกสิบ เอฟ พี เอส เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันตึงเกินไง เล่นร้อยยี่สิบมันตึงเกินเลย ผมจะเล่นกินเกียนหน่อยนะครับ เรามาสายแบบเฮฮาแล้วกันคลิปนี้ เดี๋ยวผมแบบช็อตได้ผมจะขี้โม้แบบ ผมตึงกว่าตัวจริงอีกเป็นไง ตัวจริงทำไม่ได้อะไรแบบนี้ <laughs> ชรูป เย้ยเฮ้ยปลาไม่พักเลยแล้วมาจ้าผมเม็ดส้มนะ มาจ้าป่าครับ มาจ้าป่าผมเม็ดส้ม โคตรหืมโคตรเกรียน ผมเกรียนแล้วเจอมาจ้าป่าเกรียนกว่า แล้วเรียบร้อยครับมาจ้าล่วง เกมนี้เราจะชนะไหมวะ ไม่ชนะก็ลงแล้วกัน เพราะว่ายังไงเราก็โยนไม่ใช่หรอกเราก็เกรียนนะเฮ้ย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 ช็อตช็อตโชว์สักหนึ่งช็อตไหม เอาช็อตโชว์สักหนึ่งช็อตแล้วกัน ยูฮูนี่นี่ยังไง กูตาย <laughs> ได้ไหม เฮ้ยอย่าตายก็พอนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวมันจะโยนเกินไงเฮ้ย เฮ้ย มันดัมเบอร์เวอร์เกินหรือพระเจ้าหล่อเท่ ถ้าหล่อเท่ดัมเบอร์ชัด Z GOLD TH รับเติมเกมมือถือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนี่โปรสำหรับชาว rov โคตรคุ้มถูกมากๆ ไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับ แนะนำ Z GOLD TH เท่านั้น เนี่ยครับคือข้อความที่เขาพิมพ์มา เนี่ยเขาถามผมอะ เค เอฟ ซี เลยอะไรเนี่ยนะก็ผมก็เลยบอกก๊อปชื่อมา <laughs> ช่วงหน้าดาบนะ เขาก็ถามว่า skin มวยอะไรแบบเนี้ยไอ้ skin กรเนี่ยผมก็บอกไม่มี <laughs> คือมันไม่มีจริงๆนั่นแหละครับ รหัสนี้ผมมีแค่ skin นะไม่กี่ skin ครับไม่มีไม่มีห้า skin เลยนะรหัสเนี้ย อืม นอกจาก skin มวยไทยก็เป็น skin ทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไร อะไรวะเนี่ย ฮะ คืออะไรวะเนี่ย ผมก็จะแบบไม่ได้มาเกรียนมาโยนจัดอะไรแบบนั้นแต่ เออเล่นแบบเกรียนๆแล้วกัน ชิลครับผมผมเล่นแบบ เล่นแบบชิลๆ เดี๋ยวเราคิวได้เราบอกตัวจริงทำไม่ได้อะไรเงี้ย อธิบายตัวจริงเล่นอยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อยากมีช็อตโชว์สักหน่อยได้ไหมล่ะนี่ช็อตละ นี่เฮ้ยยูผมล้าไม่ได้อีกตัวหนึ่งว่ะ เฮ้ย เรียบร้อยไปเนี่ยบนอะ
ของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยบนแต่ แต่ทีมฮีโร่ทีมตรงข้ามแม่งดูไม่น่าจะแพ้เรานะ <laughs> เราดูน่าจะแพ้มากกว่านะ มานี่ นี่นี่ นี่กูใส่หมดอ่ะไม่โป๊ก skill สองก่อนด้วยเฮ้ยไม่อยากตาย อย่างเงี้ย เกียนก่อนเกียนกัน แบบนี้ตัวจริงทำไม่ได้ นั่นลม <laughs> เกียนหมดอ่ะตอนเนี้ย เปิดโลกสุด <laughs> อะไรคือเปิดโลกสุดวะ มันมันต้องมีช่วงผ่อนคลายกันบ้างนะครับทุกคนผม ผมไม่อยากจริงจังแบบจนเครียด ไหนๆก็เจอสถานการณ์นี้ทำคลิปแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ step ตัวจริงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวผมโดนขังแต่เหมือนเรียวมามันเข้าใจผิดมันโดนขัง <laughs> เรียวมามันเข้าใจผิดว่ามันโดนขังกันนะมันไม่เดินเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง
ป้อมเลนกลาง
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวทำไมผมรวยสุดเนี่ย <laughs> ผมว่าผม <laughs> ผมเดินมั่วมากเลยนะ ตัวจริงเจ็ดแปดคิวแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ยชิบหายแล้ว ตัวจริงเล่นอยู่ดัมเบอร์ใจะเย็น <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วผมต้องทำไงอะ ไอ้ผมผมผมต้องทำไงวะทุกคน ผมต้องโยนต่อไปนะ <laughs> เฮ้ยนี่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 ช็อตช็อต ช็อตกวนช็อตกวนประสาท นี่นี่ช็อตกวนประสาท เป็นไง <laughs> เฮ้ยดัมเบอร์มันจะพิมพ์ตอบมาว่าอะไรอะ ผมหยุดแล้วหยุดแล้ว เซ็นให้หรอ <laughs> เฮ้ยวันแล้วนี่ก็ขยันปลาจังล่ะ <laughs> เอาให้ตายซะ คือแบบมันก็คนละ feel เหมือนกันนะแบบ ผมจะเล่นแบบตอนอัดคลิปนี่ผมจะต้องจริงจังอะไรตลอดโดยที่ผมแบบไม่ได้ผ่อนคลาย เอ้า ชิบหายแล้ว แล้วแบบนี้ใครซวยครับไป let's go แต่ว่าผมผมจะผมจะไม่โยนนะถึงผมจะมาเกียนเดินเดินมั่วๆแต่ผมไม่โยนนะ ผมไม่แบบไม่ตายเยอะไม่อะไรนะ อืมแต่ทีมตรงข้ามมันก็รวยกว่าอยู่ดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ละไม่ละ ของแท้ว่ะดัมเบอร์ตัวนี้ก็สุดเลย ใครวะ <laughs> ผมว่าต้องเอามาเป็น roam ส่วนตัวแล้วมั้งเป็นดีใช่ไหม นี่ช็อตโชว์อีกช็อต นี่ เป็นไงนัมเบอร์เอ้ยเอ้ยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันจะล็อก แล้วดูดิครับเราเรียนไปอยู่อะไรบนอะ อะไรบนอะ ปล่อยล่างไปครับเพราะว่าดูดูแล้วเหมือนจะอยู่บนกันเยอะแต่มาจะได้มังกรถ้าจะตีกัน อย่างน้อยๆก็ดึงพวกเขาลงไปล่างกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่จริงจังไม่จริงจังโอ้ไม่ได้เลยแป๊บแป๊บนี่จะจริงจังอย่างเดียว <laughs> อ่ะมันก็ไม่อยากแพ้ด้วยแหละ แต่ผมแบบเดินเล่นจัดอะ เจียนเจียน ชิบหายละชิบหายละ จูคิง หลายคลิปแล้ว เฮ้ยผมจะเนียนอยู่ปะเนี่ย <laughs> ทำตัวไม่ถูกผมไม่เคยเล่นอะไรแบบเนี้ย ผมไม่รู้ว่าผมต้องพูดอะไรอ่ะ คือไม่ไม่แบบว่าบางทีคนเขาไม่ได้รู้จักเราเยอะขนาดนั้นแต่แบบพอมีคนรู้จักมันก็รู้สึกดีใจใช่ไหมแต่พอมันได้มาแบบมาเกรียนคนรู้จักด้วยมัน <laughs> นะส่งให้ส่งเอ้าส่งไม่ทัน มาเกรียนคนที่เขาจำเราได้มันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะเออคนละ feel ดี ปกติแล้วแบบ จริงจังตลอด อันนี้คือที่คุยกัน ไอตัวปอ มึงใครเนี่ยก่อน <laughs> มึงเราเรียกว่ามึงใครเนี่ย ตอนผมบอกไม่มี skin บอลไม่มี skin นักมวยไอ้ไม่มี skin กรมึงใครเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาไปเอามาเราจะแพ้ แต่จริงๆนะ late game ก็ไม่รู้จะสู้ยังไงเหมือนกัน มีทั้งจานมีทั้งอีลินอีลินเวทด้วยดูโป๊โคตรแรงอะ แบบนี้ใครสวย โอ้โหโดนไปทีละตัวโดนไปทีละตัวสองตัว ชิวๆครับผมไม่เดินทำเกมด้วย แต่ไม่โยน แบบไม่ได้โยนจะน่าเกลียดอาจจะมีบ้าง แต่ผมก็ทำทำเยอะนะเออทั้งลาดนู่นลาดนี่ลาดมังกรลาดลักรับได้รีบไปกัน แล้วมันลามผมไง แล้วผมสวนผมมีฟิก ผมไม่ตายง่ายหรอกนะ <laughs> ตุยเฮ้ยมันฟิกอะ เย้ เกือบตุย ปามาช็อตนี้น่าจะหายนะครับอาจจะไม่ตายแต่แบบเหลือติ่งนึง
ขอเช็คระยะหน่อย
<laughs> มีมีคนเนียนในตัวเนี้ย เนียนเนียนเนียนเราเนียนกว่าไง โอ้ชิบหาย ชิบหายอันนี้โยนจัด ไปไหนดีเหม็นเมียนติวมีผม <laughs> ผมว่าจะไม่ผมว่าจะไม่ไม่สวยกันนะ กูจักสิยืนจังได แม่มันเนี่ย <laughs> ตีเอาหน่อยหมายถึงหมายถึงตีเอาหน่อยหรือเปล่าเขาพิมพ์ตกหรือเปล่าหรือว่าหรือเขาสื่อกัน อันนี้เอาสื่อถึงสื่อผมแล้วกันเดี๋ยวมวยไม่เขียวเอาให้อย่างเงี้ย มวยไม่เขียวเอาให้ เกียนเกียนไงผมบอกเลย <laughs> ผมมาแนวเกียนนะเกมนี้ เขินว่าลงคลิปนี้ดีไหมเนี่ย คุณรู้สึกเขินก็เล่นกับสาวอยู่ เกียน มาแนวเกียนเนี่ยผมไม่ค่อยทำไงผมทำไม่เป็นนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหผมโดนล็อก เออสวน แต่วันนี้ผมจะสวนนะ ผมว่าขออนุญาตเมมแล้วกันนะไม่อยากแพ้ว่ะดูๆแล้ว มีแววแพ้สูงจัดนะ มาเมมตอนนี้น่าจะทันอยู่นะ มาตั้งใจเล่นกันเถอะครับ วันนี้ทีมเราโหดมาก น่าจะไหวนะ โอเค แต่ว่าผมน่าจะตายแล้วเนี่ย เอาเว้ยทีมเราได้ dark นะครับ มีแววมาดี แววมาดีแบบนี้ มันต้องชนะแล้วไหม
เคลียร์เลนก่อน
เลือกเคลียร์เลนก่อนนะครับ
ถอย
เอาละ item ผมครบแล้วนะครับตอนนี้ มา พร้อมกับช่วกไส้ตัวบาง <laughs> ไอเทมครบนี่ไม่ใช่พร้อมกับซวกไส้ตัวหนานะกระซวกไส้ตัวบางอยู่ดี แต่ว่าทีมตรงข้ามมันก็ได้แหละจริงๆนะ ยกเว้นหยานนะนี่เนี่ยสองตัวเนี่ย ถ้าผมไม่มีฟิกว่ะถ้าผมมีฟิกนะโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยเนี่ยโอ้โหดูดิ เสียดายไม่มีฟิกว่ะอ้าวมันแช่แข็งโอเค อืมถ้าผมมีฟิกนะ double kill ไอ้ช็อตตะกี้นะ double kill แน่ๆแถมผมเปิดไฟให้ด้วย <laughs> นี่นะครับจิตวิญญาณในการเล่นร้านนะช็อตตะกี้นี่ต้องเข้านะครับใครมี ulti flick เปิดเลยครับยังไงก็ชนะ fight ตะกี้เนี่ยถ้าเปิดอ่ะ จบเลยล่ะผมบอกเลย โอ้โหโอ้โหโอ้เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแปลกๆผมเข้าผิด อุ้ยถ้าเราชนะได้นี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ คือฮีโร่มันดูทีมตรงข้ามฮีโร่เขาได้เปรียบกว่าเยอะเลยนะ โอ้ย โอ้โห ชิบหายแล้วไปกันเถอะ กลับบ้านเฮ้ยบ้านเจ้าผมไล่ โอ้ซวยอีก ทีมตรงข้ามมีลินแม่งโคตรแบกเลยมันสิบห้าคิวแล้วอะ แต่ทำไมผมรวยสุดในทีม <laughs> ชิบหาย หรือว่าเราควรจะเดินเกมแบบนี้กันครับเดินเกมแบบไม่เอาอะไรเลยมันถึงจะรวยวะ อ๋อเพื่อนเราไม่ครบเนี่ย เราจะเล่นกันดีเหรอเพื่อนไม่ดีนะ จะโดนจะโดนเอา
กลับไปกันบ้านก่อน บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
สวยงาม ลินมีตายเกิด เออ ใช่ลินตายโลกก็เปลี่ยน หยามโลจัดจ๋าไม่ตายด้วยเอาแล้วเขาตายสาม เอาแล้วเขาตายสามกันครับเขาจะมาจบเราแต่เขาจบไม่ได้ โอ้ผมไป ไม่เอาเดี๋ยวไปจบเดี๋ยวอยากเข้าเฟรม มันน่าจะตีป้อมเราไม่แตกหรอกมั้ง จบมาทีมเขามีสี่เหรอ มวยตึงผมบอกแล้วผมเกรียนยันวินาทีสุดท้าย <laughs> เดินเดินหาลมเดินหาลม จบดีกว่าพอละพอละ โอ้ย โอเคครับอย่างน้อยผมก็ได้มาเกรียน ผมพอละอาจจะไม่มีคลิปเกรียนแล้วนะครับทุกคน อาจจะไม่มีจังหวะแบบนี้แล้วเพราะว่าตัวนี้ผมก็น่าจะขึ้นเม็ดม่วงในอีกไม่ช้า โอเค โอเคครับ <laughs>